สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ครับผม <laughs> อุ้ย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  ฟิวถามได้ข่าวว่า น้องมณีกลับมาแล้วใช่ไหมครับ <laughs> น้องมณีกลับมาแล้วหลังจากที่หายไป3 วันนะ แต่ถ้าเป็นกาฟิวหายไปนะ ไม่ตาม ไม่ตามแน่เลย ไม่ประกาศหาด้วย เสียตังค์หลายๆหมื่นหลายๆแสนเนี่ย ไปแล้วไปเลย ไปแล้วไปเลยใช่ไหม <laughs> กาฟิวบอกแม่ตามหน่อยเถอะ <laughs> ฟิวหลงทางกลับบ้านไม่ถูก ฟิวไม่ได้ตั้งใจ แล้วฟิวหิวข้าวทำไงอะแม่ เอ้ย โอ้ยตามหน่อยก็ได้แม่ น้องมณีหนีออกจากบ้าน3 วันเนี่ย ถ้ากาฟิวหนีนะ มะไม่ตาม <laughs> โอ้ฟิวบอกมาตามหน่อยเฮ้อะ ถ้าแม่ใจร้าย ฟิวหลงทางนะคะฟิวไม่ได้หนี ถ้าหนีไปเนี่ยจะเอาตัวรอดได้ไหมเนี่ย เอาตัวรอดได้ไหมเนี่ย วิ่งหนีหมาวิ่งหนีแมวตัวอื่นก็ไม่รอดละพุงพุ้ย <laughs> ใช่ไหมครับ โอ้ตามหน่อยเหอะแม่ น้องมณีไงเห็นไหม น้องมณีหนีออกจากบ้านเขากลับมาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวมาแวะซื้อหนมให้นะ ต้องบ่น โอ้รักหนูจริงๆไม่ทิ้งไปไหนหรอก จะหนีไปไหนได้ไงกาฟิวบอก วันๆให้อยู่แต่ในบ้านไม่เคยได้ออกนอกบ้านเลย หลุดออกไป5 นาทีก็วิ่งตาม แต่ถ้าหลุดไปจริงๆนะ ไม่รอด กลับบ้านไม่ถูกแน่ ฟิวไม่ได้หนีฉันหน่อยฟิวแค่กลับบ้านไม่ถูก <laughs> ใช่ไหมฟิวไม่ได้หนีซะหน่อยฟิวแค่กลับบ้านไม่ถูก เด็กดีของมะ หนูน่ะออกข้างนอกไม่ได้หรอกพี่บอยออกได้พี่บอยบอกรู้เรื่องเด็กดี อยู่แค่บนหลังคาอยู่แค่หน้าบ้านแต่กับฟิวเนี่ย ไม่รอดแน่ดูแลตัวเองไม่ได้ด้วย ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่ครับ <laughs> ไปละไม่กลัวละ กาฟิวตัวหอมมากเลยค่ะ หอมหอมโอ้โห หอมชื่นใจ หอมชื่นใจค่ะโอ้ย โอ้ย หอมชื่นใจเลย โอ้ยพี่บอยก็หอมหอม <laughs> พี่บอยหอมหอม ขนไม่ร่วงด้วย พี่ฟิวมาบอกฝันดีค่ะ เสียงฝนตกพรำๆนะ ฝนตกพรำๆ อากาศดีน่านอนเชียว <laughs> ขนนุ่มแล้วก็หอมชื่นใจ อาบน้ำแล้วหอมชื่นใจครับ มองหน้าทำตาปิบๆอะไรอ่ะ มาลืมซื้อกระดิ่งให้นะ ขับรถไปช้อปปิ้งมาตั้งใจจะซื้อกระดิ่งให้ ลืม กลับถึงบ้านแล้วนึกได้ ไว้วันหลังนะ <laughs> ไปลืมกระดิ่งไว้ที่บ้านค่ะ จะถอดซักแหละแต่ลืม เดี๋ยวของพี่บอยก็ ซื้อให้ใหม่เหมือนกันนะ เอาสีใหญ่ สีเขียวหรือสีชมพู สีเขียวเนาะ สีแดงดี ทำหน้าค่ะ เพราะง่วงค่ะ ฝันดีค่ะ ฝันดีค่ะ ไป นอนนะ ง่วง <laughs> ง่วงง่วง ง่วงจังเลย ง่วงจังเลย เดี๋ยวมาก็จะนอนละ ง่วง กวนจริงเลยงับเข้าให้ คนจะนอน นี่จริงเลยเชียร์ ดูหน้าดูหน้า คนจะนอนเนี่ย ดูถีบมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวม่านจะถีบหนูออกนอกห้องแล้วเนี่ย ติ๊กติ๊กติ๊ก ติ๊ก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  พอละ พอละจะนอนละ น่ะ ถีบม้านี่บาปกรรมนะ บาปกรรมนะ <laughs> พอแล้วไม่กวนละ โอ้ยนี่มันอึ่งอ่างหรือแมวเนี่ย นอนดีกว่า นอนดีกว่า อืม